สวัสดีค่ะแม่กิ๊กรุ่งนภาค่ะ วันนี้แม่จะมาบอกต่อและเล่าประสบการณ์นะคะ ในการดูแลตัวเอง บอกเคล็ดลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเอง เรื่องของอาหารการกินนะคะสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ การดูแลตัวเองในส่วนของคุณแม่คือ เราต้องคำนึงก่อนว่า ณขณะนี้ลูกกินนมเราเราให้นมลูกอยู่ เรากินอะไรลูกก็ได้กินด้วย อย่างเช่น กินอาหารที่มีประโยชน์ ลูกก็จะได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ แต่ถ้ากินของที่ไม่มีประโยชน์ ลูกก็จะได้รับสารอาหารที่มันไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาหารที่มันเป็นอาหารแสลง ก็ถ้าลดได้ลดหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยงนะคะโมเมนต์ว่าอยากกินตำบักหุ่งกะกิน อยากกินของมาของดองกะ กิน อยากกินเหล้ากินเบียร์กะกิน ลดได้ลด หลีกเลี่ยงได้ยิ่งดี เพราะว่าเฮายังบ่ฮู้ว่าลูกเฮาน่ะแพ้อาหารชนิดใดหากเฮากินเข้าไป เพื่อลูกแบบแพ้อาหารที่เฮากินน่ะมันมานำนมแม่ อ่ะเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เพราะฉะนั้นแล้วอันใดที่คิดว่าลูกจะแพ้หรือว่ามันบ่ดีมันบ่มีประโยชน์เฮาหลีกเลี่ยงเลย ดีที่สุดป้องกันไว้นะคะ ถ้าอยากมีนมให้ลูกกินเยอะๆ ต้องขยันปั๊ม ความหมายของคำว่าขยันปั๊มบ่ได้หมายความว่า ปั๊มทุกชั่วโมง คราวหนึ่งกับปั๊มคราวหนึ่งกับปั๊มบ่ได้หมายความว่าจังซั่นนะคะคำว่าขยันปั๊มหมายความว่า ปั๊มให้ตรงรอบ พยายามอย่าให้ตกรอบดนจนเกินไปนะคะ ปั๊มนมเนี่ย30 นาทีกำลังพอดี เอาให้เกลี้ยงเต้าคันปั๊มแล้วมันบ่เกลี้ยงเต้านมเก่าออกบ่หมด นมมันก็อักเสบ เต้านมก็อักเสบก็เจ็บก็ปวดนะคะ พยายามอาบน้ำอุ่น กินน้ำหลายๆใส่ชุดชั้นในที่พอดีตัว ไม่หลวมเกินไป ไม่คับจนเกินไป อ่ะ ข้อนี้สำคัญ ฟัง ฟังอยู่บ่นี่ การเลือกเครื่องปั๊มนม เลือกเครื่องปั๊มนมที่เหมาะกับการใช้งาน เหมาะกับเฮาเลือกเครื่องปั๊มนมที่มีโหมดการทำงานที่ มันทุ่นแรงเฮา เหมาะสมใช้งานสะดวกสบาย เอาฟังอยู่บ่นี่ ฟังเด้อ เครื่องปั๊มนม Plentitude มีโหมดการทำงานถึง 4 โหมด เครื่องหน่อยๆแต่ว่าใช้งานแล้วคุ้มค่าบ่ธรรมดาเลย ดูดลึก ดูดเกลี้ยงเต้า ราคาสบายกระเป๋า ปั๊มนมให้ลูกจนใหญ่พุ่นละ ไปหาซื้อมาใส่กันเด้อ เครื่องปั๊มนมแบบพกพา Plentitude จิ๋วแต่แจ๋ว